ใครที่กำลังมองหาร้านไก่ตันคุณภาพราคาถูกแนะนำร้าน Bajodshop เป็นร้านของพี่เองนะครับผมนะน้องๆครับและทางร้านยังมีบริการไก่ตันพร้อมเผ่าแถมยังมีกล่องสุ่มอีกมากมายเลยนะครับผมนะฮะราคาเริ่มต้นเพียง 1 บาทเท่านั้น และแถมทางร้านยังมีบริการส่งเพชร map Pet Simulator ราคาถูกอีกด้วยหากใครสนใจนะครับผมนะฮะสามารถกดคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมนะฮะอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับผมนะน้องๆโอเคผมนะฮะก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมนะฮะกับรายการสปอยไม่พักไม่ผ่อนไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับผมนะ GM จ๋าสปอยอะไรกันได้กันหนาก็ไม่ทราบนะคุณผู้ชมฮะแหมชื่อรายการกูยาวเป็นรถไฟอินเดียอีกแล้วนะครับผมนะน้องๆแต่ก่อนที่เราจะรับชมสปอยกันได้นะครับผมนะฮะพี่มีอะไรมาฝากไปดูกันเลยครับตัดมาที่หน้าร้านเว็บไก่ตันกันเลยนะครับผมนะฮะเป็นร้านของพี่เองนะครับผมนะฮะมีนามว่า Bajodshop นะคุณผู้ชมฮะล่าสุดนี้นะผมนะฮะมีทั้ง3 ID เป็น ID ปั้นหมดเลยนะครับผมนะฮะมีผลถาวรทุก ID นะครับผมนะฮะมีทั้งหมด3 ID ด้วยกันนะครับผมนะตอนนี้ราคาถูกมากและก็คุ้มสุดๆเลยนะครับผมนะฮะหาซื้อหาจับหาจองกันได้เลยนะครับผมนะฮะอันนี้เป็นผลโมจิตื่นอันนี้ก็เป็นผลโมจิตื่นนะครับผมนะฮะเงินไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับผมนะฮะอีก ID หนึ่งเป็นผ้าถาวรนั่นเองนะครับผมนะฮะมีเผ่ามนุษย์ V4 แล้วก็มีเผ่าเงือก V4 tier 3ทั้งคู่เลยนะครับผมนะฮะบอกเลยว่า game pass เนี่ยเพียบมากๆเลยนะครับผมนะฮะมาพร้อมกับผ้าคลุมอีเวนต์ต่างๆนะครับผมนะฮะโอ้โหเก็บแทบทุกอีเวนต์เลยก็ว่าได้นะครับผมนะฮะใครเป็นนักสะสม ID นี้ห้ามพลาดนะครับผมนะฮะราคาจับต้องได้ทุก ID เลยนะครับผมนะฮะถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมผู้ชมฮะโอเคตัดภาพมานะครับผมนะหลังจากขายของเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมนะจะเราตัดเข้าเนื้อหากันเลยละกันนะครับผมนะแต่ขอใบ้สักนิดนึงนะครับผมนะฮะมีหมัดใหม่มาแน่นอนนะครับผมนะฮะแถมมีผลปีศาจใหม่มาด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะเป็นอะไรไปดูเลยครับโอเคเราตัดภาพมานะครับผมนะเรามาอยู่กันที่หน้าทวิตของคิดเกมมิ่งนั่นเองนะครับผมนะฮะชายเป็นผู้ที่เป็นยูทูบเบอร์นะครับผมนะแต่ตีซี้ตีสนิทกับทางด้านของแอดมินของเรานะครับผมนะฮะเอาจริงคือมันก็แทบจะตีเนียนตีซี้นั่นแหละนะครับผมนะจนได้รูปภาพรูปนี้มานั่นเองนะครับผมนะฮะเป็นรูปของผลปีศาจใหม่นะครับผมนะฮะมาพร้อมกับหมัดใหม่ด้วยนะครับผมนะฮะส่วนทางขวามือเนี่ยน่าจะเป็นปืนโค้กนะครับผมนะเดี๋ยวเป็นปืนประมาณนี้หรือเปล่าเดี๋ยวพี่จะขึ้นภาพให้ดูนะครับถ้าใช่ก็คือใช่ถ้าไม่ใช่ก็นั่นก็คือไม่ใช่นั่นแหละนะครับผมนะฮะแต่ที่สำคัญนะครับผมนะประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่านะครับผมนะฮะคือหมายเลข2นี้นะครับผมนะเป็นผลช้างแมมมอสแบบ1,000,000%เลยนะครับผมนะฮะคงไม่ใช่ช้างตกมันหรอกคุณผู้ชมคือมันจะเป็นอย่างอื่นเป็นไปไม่ได้นะครับผมนะฮะใครมองเป็นกระต่ายนี่กูตบคว่ำเลยนะครับผมนะฮะยังไงก็ช้างดูยังไงก็ช้างแหละนะครับผมนะน้องๆซึ่งช้างแมมมอสนี้ผมนะอันนี้เราไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่แล้วนะครับผมนะเพราะว่าเรารู้แล้วว่ามันเป็นผลใหม่แน่นอนแต่มันมีที่น่าสนใจนั่นก็คือมีหมัดใหม่มานะครับผมนะฮะซึ่งหมัดใหม่นี้เดี๋ยวไปรูปภาพเต็มกันดีกว่าเดี๋ยวเราดูภาพดีว่ามันเป็นยังไงนะฮะรูปภาพเต็มของหมัดนะครับผมนะนี่รูปภาพเต็มของหมัดก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับซึ่งเป็น fighting style ใหม่นะครับผมนะซึ่งเราไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นการต่อยอดของหมัดอะไรนะครับคุณผู้ชมคิดว่ามันจะต่อยอดกับหมัดอะไรได้บ้างนะครับผมนะฮะหมัดมังกรไหม หมัด super god หมัด god human ไหมหรือหมัดอะไรนะครับผมนะฮะพี่มองว่านะครับผมนะมันไม่สามารถต่อยอดกับหมัดอะไรได้เลยนะครับผมนะฮะแล้วก็รู้สึกว่ามันควรที่จะเป็นหมัดใหม่ที่แบบใหม่เลยอ่ะอาจจะมาในโลก4หรือเปล่าคือโลกที่3เนี่ยคือไม่แน่ใจว่ามันจะไปอยู่เกาะอะไรแล้วนะครับผมนะฮะเกาะบิ๊กมัมหรอมันก็เป็นที่ตีคาตาคุริไปแล้วอ่ะผมนะเกาะกลางก็เป็นที่ตีบอสแอดมินไปแล้วคือแต่ละเกาะนะครับผมนะฮะมีบทบาทหมดเลยนะครับผมนะฮะพี่เชื่อว่ามันน่าจะมาแบบเกาะใหม่มาไหมน่าจะมีเกาะใหม่มาแหละนะครับผมนะอะไรประมาณนี้ส่วนทางด้านของ skill นะครับผมนะฮะถ้าเป็น skill ของหมัดจริงๆเนี่ยคือน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะเป็นการแบบว่าปล่อยอะไรพุ่งออกไปข้างด้านหน้านะครับผมนะพี่ก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรยังไงนะก็คือหนึ่งแหละนะครับผมนะมีหมัดใหม่เราอยู่นะครับผมนะเป็น fighting style ใหม่นะครับผมนะน่าจะประมาณ Alaskan Bullworm นะครับผมนะฮะน่าจะเป็นหนอนอะไรสักอย่างเนี่ยอะไรพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมอะไรประมาณนี้นะแถมมันมีข้าวโคงข้าวขาวด้วยมันมาได้ยังไงวะนะครับผมนะมันผสมปนเปกับหนอนได้ยังไงวะกูก็งงเหมือนกันนะครับผมนะอะไรประมาณนี้โอเคผมนะในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะสำหรับใครที่สงสัยอะไรนะครับผมนะสามารถสอบถามกันได้ผ่านใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับผมนะถ้าไม่ยากยังไงเดี๋ยวพี่จะมาตอบให้ละกันนะครับผมนะฮะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมนะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าละกันนะครับผมนะฮะสวัสดีครับบ๊ายบายแช่แข็งมันยา
So you're still thinking.